คนจำนวนหนึ่งก็ต้องรู้สึกหาไหนบอกจะปราบเทาหาไหนบอกจะปราบสแกมเมอร์ไหนบอกจะไม่เอาเรื่องพวกนี้ไหนแบบซื่อสัตย์สุจริตไหนบอกตรงไปตรงมาแล้วทำไมมีคนอย่างเงี้ย
อืม
ลอดหูลอดตามมาได้ไงคุณไม่ดีดออก
อืม
ก็ต้องเอาออกอยู่ดีอ่ะ
เออตัดสินใจยังไงคะทำไมถึงเอ่อมาเป็นแคนดิเดตบัญชีนายกของพรรครักชาติได้
คุณเป็นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขียนกฎหมายประกอบมา ยี่สิบ ปีคุณไม่รู้หรอกว่าคนเล่นเป็นยังไงเจแน่จริงมาลงเด็ก
อ๋อเออ
พอเจก็ดีแต่พูดอาเจลองทำดูดิได้
Okay.
รักชาติไม่ใช่แค่คำพูดเอาน้ำดีแม้มีน้อยแต่มีกำลังมากมาไล่น้ำเสียแม้มีมากแต่กำลังอ่อนแรง
โดนรวบตัวไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นผู้สมัครสสนะของทางพรรคประชาชนนะ จนกระทั่งทำให้ทางคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์เนี่ยกรรมการบริหารพรรคก็ต้องออกมาขอโทษเลยค่ะ ว่าคุณบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์นะผู้สมัครสสเขตบางพลัดบางกอกน้อยเนี่ยถูกรวบตัวช่วงเช้าที่ผ่านมานะไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงิน แล้วก็บอกว่ามีเครือข่ายของยาเสพติดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวเราจะนะคะวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะร่วมกันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎ์ โทณวณิกนะคะ ตอนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทางพรรครักชาติด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสมจิตครับ
ค่ะ อาจารย์เริ่มต้นจากเรื่องของส้มก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวขอเปิดใจอาจารย์นิดนึงว่าทำไมเข้ามาสู่การเมืองนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
กรณีเช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันกระทบอะไรกับการเมืองแล้วก็การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นไหมคะ
ผมคิดว่ามันกระทบ
อืม
นะครับเบื้องต้นเลย ในส่วนของกรรมการ
อืม
คือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งคงต้องตรวจสอบเข้มงวดกว่านี้ละ
อืม
หรืออาจจะรู้สึกว่าถูกกระตุก คราวนี้ ชื่อแต่ละชื่อเนี่ยจะถูกไล่เรียงดูเลย
อืม
ทั้งในส่วนที่นำเสนอในเอาอย่างนี้ไล่ตามลำดับนะ
ค่ะ
บัญชีเล็กสุดคือบัญชีหรือว่าผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
เขาก็คงไปตรวจละ สองบัญชีรองลงมาก็คือบัญชีรายชื่อ
อืม
เขาก็คงไปตรวจอีก สามก็คือบรรดาผู้ลงเขตทั้งหลาย เอาอย่างนี้ผมว่าแต่ละคนก็คงพยายามดูกันแหละ
อืม
แต่พอกรรมการจะต้องเข้มงวดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการรื้อกัน คราวนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
แล้วคนจำนวนหนึ่งที่มีความรู้สึกอยู่ที่ยังไม่เคยคลายใจว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะมีอะไรที่ป่วนการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรที่มันนอกระบบขึ้นมาอีกไหม
อืม
ผมว่าทั้งหมดเนี่ยในในส่วนของกรรมการนะครับ
อืม
ในส่วนของผู้เล่นผมคิดว่าแต่ละคนก็ต้องไปรื้อดูเหมือนกันละ
ค่ะ
เอ๊ะ คนที่เราเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งคนสองคนสามคนเป็นยังไงวะ
อืม
คนที่เราใส่ในบัญชีรายชื่อสามสิบคนห้าสิบคนร้อยคนเป็นยังไงวะ ไอ้คนที่เราส่งลงเขตห้าสิบคนร้อยคนสองสามร้อยคนเป็นยังไง
อืม
ผู้เล่นก็จะระส่ำด้วย ถ้าเอาในส่วนเฉพาะเจาะจงเลยของในส่วนพรรคประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นสองมุมนะ
อ่า
คุณสมจิต
ค่ะ
คือคนจำนวนหนึ่งก็ต้องรู้สึกหาไหนบอกจะปราบเทาอาไหนบอกจะปราบสแกมเมอร์ไหนบอกจะไม่เอาเรื่องพวกนี้ไหนแบบซื่อสัตย์สุจริตไหนบอกตรงไปตรงมาอะไรแล้วทำไมมีคนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ลอดหูลอดตามาได้ไงกะว่าถ้าเกิดลอดตาไปก็ปล่อยเหรออะไรเงี้ยอันนี้มีแน่นอน
อืม
กับอีกทางหนึ่งเนี่ยเอาที่เขาพยายามนำเสนอว่าเมื่อเราพบเมื่อเราเจอเราจัดการดีดออกทันที
อืม
ถามว่าไอ้ข้อนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตนะ คุณไม่ดีดออก
อืม
ก็ต้องเอาออกอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ
ก็มันโดนคดีถูกไหม ถึงขั้นถูกจับคุณไม่ดีดออกมันก็ต้องออกอยู่ดีไหม
อืม อืม
คนก็ตั้งคำถามนี้มีคนมาถามผมผมก็ยังประหลาดใจนะคุณสมจิต
ค่ะ
เขาถามผมว่าไงรู้ไหม
อืม
เอ้ยอาจารย์อาจารย์คิดว่าเขาวางแผนไว้ไหม
<chuckles>
ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวางแผนอะไรที่มันเสี่ยงมากเลยนะวางแผนอะไรคุณลองบอกผมนี้เขาบอกว่าเอ้าก็รู้อยู่แล้วคือไม่ได้ไปลากคนไม่ดีมาใส่หรอก
อืม อืม
รู้อยู่แล้วตรวจก็เจอแต่ว่าวางแผนนี้ไว้ว่าพอถึงเวลาที่แดงขึ้นมาจะเอาคนนี้ออกเพื่อโชว์ว่าฉันเอาจริงนะเว้ย เฮ้ยมีคนคิดอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมก็บอกว่า เฮ้ยคุณตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะ
ค่ะ
ถ้าพรรคประชาชนกล้าเล่นถึงขนาดนั้นนี่มันมันโอ้มันเกมเสี่ยงมากเลยนะผมไม่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรขนาดนั้นนะ
อืม อืม
แต่เนี่ยมันมีเสียงคนมาพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นบริบทโดยรวมต้องบอกว่า มันเกิดผลกระทบครับแต่มากหรือน้อย ถ้าเอาเฉพาะ บุคคล ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาเช่นนิติบุคคลคือพรรคของพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาก็ต้อง ได้รับผลกระทบแหละแล้วเขาจะประคับประคองในแง่ที่ทำให้สิ่งนี้มันกลายเป็นเรื่องหนึ่งเรื่อง ที่เป็นปัญหาและจัดการได้
อืม
หรือจะกลายเป็นว่าน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วกระจายออกไปนี่แล้วแต่ที่พรรคเลยแต่ผมว่ากรรมการก็คงต้องกระชับพื้นที่แล้วก็คงต้องเข้มงวดขึ้นอันนี้อันนี้ช่วยไม่ได้แหละ
อืม ในทุกการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีการออกมาคลี่ให้ให้เห็นนะนะคะ เช่นตอนนี้จริงๆแล้วก็หลายคนเนี่ยก็มีประวัติบางอย่าง เช่นบางคนถูกยึดทรัพย์อย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันควรจะมีเหมือนกับเขาเรียกอะไรสแกนแล้วก็ทำให้คนน่ะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้เข้าไปดูว่าอ้อคนที่สมัครนะใครมีประวัติแบบไหนยังไงมันควรจะมีตรงนี้ขึ้นมาไหมคะอาจารย์คะ
บางทีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ต้องทำเฉพาะเจาะจงสำหรับการเลือกตั้งเท่านั้นหรอก
อืม อืม
คือหนึ่งในสิ่งที่อ่ะพูดเลยเดี๋ยวจะหาว่าการเมือง ที่พรรครักชาติเตรียมจะเสนอก็คือว่า แทนที่จะต้องยื่น เฉพาะไอ้ตัว ภาษีเงินได้อะคือยื่นแบบแสดงภาษีเงินได้
อืม ค่ะ
ยื่นแบบแสดงรายได้ พอใครมีรายได้นะครับก็ยื่นแบบแสดงรายได้หรือถ้าเกิดใครยังไม่มีรายได้แต่อายุยี่สิบทุกคนต้องยื่นแบบแสดงรายได้ มันจะเห็นเลยครับ ว่ารายได้คุณมาจากไหนคุณทำอะไรยังไงแบบไหนแม้กระทั่งร้านขายก๋วยเตี๋ยว คุณก็จะรู้แล้วไม่ต้องมาให้สรรพากรไปไล่ตามแล้วบรรดาคนที่บอกว่าอยากได้รับความช่วยเหลือรัฐไม่ต้องมาไล่บอกว่าลงทะเบียนคนจนขึ้นทะเบียนคนรวยอะไรไม่ต้องเลย
อืม
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครรายได้เท่าไหร่ยังไงแบบไหนจะช่วยเหลือเรื่องอะไรสามารถดำเนินการได้เลยและมันจะเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีกลไกในการที่จะดูแลอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งอันที่สองเนี่ยจริงอย่างที่คุณสมจิตบอกพอเวลายื่นมันต้องให้คนที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งเขาสามารถเข้าไปตรวจได้
ค่ะ อืม
ว่าตกลงแล้วเช่นเอาไม่ต้องอะไรเอาเจต เข้าไปตรวจดู เจตนี่เป็นยังไงร่ำเรียนอะไรมาถูกไหมครับ
อืม
ได้ ทำอะไรที่มันถูกมันผิดอะไรว่าไปเนี่ยเขาก็ดูได้อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะฐานข้อมูลพวกนี้ซึ่ง
อืม
มันไม่ได้ยากเย็นนะเพราะว่าผู้สมัครมันน้อยกว่าผู้มีเงินได้อีกถูกไหม
อืม
อืม
ซึ่งคนที่ควรจะทำจริงๆ ควรจะเป็นกกตไหมคะ ควรจะแบบว่าเนี่ยอำนวยความสะดวกให้คนเนี่ยเข้าไปดูตรงส่วนนี้ได้ แล้วก็จริงๆน่าจะมีบอกด้วยว่าเอ้ยใครติดคดีมีปัญหาอะไรแม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสิน คือแต่ที่ผ่านมามักจะอ้างว่าทำแบบนั้นเนี่ยเหมือนกับจะไปทำร้ายหรือทำให้เขาเนี่ยดูแย่อะไรทำนองแบบนี้
ต้องบอกงี้ครับว่าด้วยกำลังของกกต
อืม
โดยเฉพาะยิ่งการทำแอปพลิเคชันในลักษณะนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเกินศักยภาพของกกตไปบ้าง
อืม
แต่ผมคิดว่ามันไม่เหลือกำลังที่กกตจะประสานกับหน่วยที่มีศักยภาพในการทำเรื่องพวกนี้เช่นสมมุตินะครับ
อืม
ในส่วนของภาครัฐ อาจจะคุยกับ อะไรอะ ศูนย์เทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
เน็กเทค หรืออาจจะใช้กลไกของกระทรวงไอ้ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมเนี่ย
อืม
ก็ลองดูว่าทำได้ไหมหรือจะประสานกับภาคเอกชนที่เขาสามารถทำแอปพลิเคชันที่มันมีศักยภาพสูงๆพวกนี้ได้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ต้องอะไรเลยเพราะว่ามันตรวจคนสัก ผมว่าตรวจคนได้แหละสักแสนคนมั้งไม่เกินนี้หรอกนะคุณสมจิตในการที่จะ
อ่า ค่ะ
ประมวลดูว่าพวกคนเหล่านี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลจะยากเย็นแค่ไหนเอาไปเทียบกับตอนสมัยทำหมอพร้อม
อืม
เพื่อที่จะดูว่าใครฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย ผมว่าศักยภาพของหมอพร้อมในวันนั้นเนี่ย แปลงมาเป็นศักยภาพสิ่งที่คุณสมจิตถามหาเนี่ยผมว่าไม่ยากเกินนะ
อืม อืม อ่ะ มาถึงเรื่องค่ะอาจารย์
แต่แต่แต่คราวนี้ต้องบอกว่าเลือกตั้งคราวนี้คงคงจะไม่ทันละ
ไม่ทันค่ะ
ครับ
อืม มาถึงอาจารย์บ้างค่ะว่า เออตัดสินใจยังไงคะ ทำไมถึง เอ่อ มาเป็นแคนดิเดตบัญชีนายกของพรรครักชาติได้
ก็ต้องบอกว่าพวกบรรดาคนที่เขา ก่อร่างสร้างพรรคนะครับริเริ่มพรรคขึ้นมาเนี่ย เดิมที ประสบการณ์หลายอย่างในภาคการเมืองเขา
อืม
บอกสอนเขาว่า ถ้าไม่ทำการเมืองแบบใหม่ ถ้ายังอยู่ในลักษณะแบบเดิมเนี่ย มันคงก้าวย่างไปทางไหนยากแล้วล่ะ
อืม
อันนั้นเขาก็คิดกันของเขาไป แล้วปรากฏว่าทีมที่เขาเป็นคนก่อตั้งพรรคเขาไปเจอกับพวกน้องๆ ที่ อยากเปลี่ยนแปลงประเทศ มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ ชังชาติหรือไม่ได้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนสถาบันหลักของบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยนะ แต่เขาก็ไม่มีที่ไปเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะเอา
อืม
แบบคนคิดว่าเด็กรุ่นใหม่เลยมันก็เหมือนกับแนวที่จะต้อง ไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงสถาบันหลักของบ้านเมืองอ่ะ ถ้าจะไม่เอาแนวแบบนั้นก็ต้องไปแบบคนมีอายุเลยก็ต้องไปเอาแบบลุงป้าน้าอาปู่ตายายอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีหนทางไปที่พอเขาคุยกับเด็กๆน้องๆพวกนี้แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนี่หว่าที่มันจะทำได้
อืม
เขาก็เลยเริ่มทำและจากนั้นเขาก็มาชวนผมบอกอาจารย์มาให้คำปรึกษาน้องๆพวกนี้หน่อยได้ไหมอาจารย์ลองคุยกับเขาหน่อยได้ไหมอาจารย์ลองบอกเล่าซิว่าการเมืองมันเป็นไงเพราะน้องๆพวกนี้เขาไม่เคยรู้เรื่องการเมืองลองยกเรื่องในบ้านในเมืองมาสักเรื่องนึงน้องๆลองถามอาจารย์ซิเขาก็ถามเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเขาถามเรื่องเศรษฐกิจสังคมเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
ผมก็ให้คำปรึกษาเขาพูดอะไรไปเรื่อย ทีนี้ทีมเขาก็ไม่ได้บอกผมเลยนะว่าจริงๆเขาเล็งไว้ยังไง
ค่ะ อืม
จนกระทั่งเขาเห็นว่าผมเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอออุดมการณ์เขาใช้ได้แล้วก็แนวคิดเขาก็ดี เขาก็เลยถามผมว่าอาจารย์ถ้าเกิดพรรค จะขออนุญาตเสนออาจารย์เป็น เอ่อเป็นนายกอาจารย์จะโอเคไหมครับ
อืม
ผมก็ไปใคร่ครวญอยู่นะแล้วผมก็ยังดูว่าเออสถานการณ์เป็นยังไงผมโอเคไหมผมปกติเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่ตัดสินใจเองนะ
อืม
คุณสมจิตผมก็ต้องถาม ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือแต่ว่าก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ย ก็ มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะเป็นบวกหมดแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งจะเป็นลบ
อืม
ท้ายที่สุดผมก็ต้องใคร่ครวญเอาผมก็รู้สึกว่าอ่ะ จริงๆสองสามอย่างที่ตัดสินใจก็คือหนึ่งมันฟังฟังดูเขาแล้วมันก็จริงนะว่ามัน ก็มันจะทำได้จริงบอกว่าการเมืองรูปแบบใหม่
อืม
สองก็คือรัฐธรรมนูญเปิดช่องคุณสมจิตผมไม่ได้สังกัดพรรคนะ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญเปิดช่องให้สามารถเสนอคนนอกได้ไม่ต้องสังกัดพรรค
อืม อืม
สามก็คือว่าที่เรามีส่วนร่วมในการยกร่างรัฐธรรมนูญก็เท่ากับว่าเรามีส่วนร่วมในการที่จะ ให้พรรคการเมืองต้องเสนอคนเหล่านี้โดยเราบอกว่าเหตุผลคือ มันได้คนนอกได้คนที่เขาอาจจะยังไม่ลงใจสังกัดพรรคคนที่พรรคอาจจะเห็นว่าเออเชื่อถือไว้วางใจได้แต่พรรคก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาเข้ามาอยู่พรรคอะไรเงี้ย
อืม
ในการที่เราวางแบบนี้ในรัฐธรรมนูญมันทำได้จริงหรือเปล่าใครเราจะพิสูจน์ได้ดีไปกว่าคนที่มันมีส่วนถูกไหม
ค่ะ อืม
ในเมื่อกรรมการเขาเขียนมาแบบนี้ไอ้คนที่มันพอเกี่ยวข้องก็ลองดูซิให้มันเห็นภาพว่ามันเป็นอย่างนี้นะอันสุดท้ายก็คือว่า ใครหลายคนนะคุณสมจิต
ค่ะ
เจตแน่จริงมาลงเด็ก
อ๋อ
พอเจตก็ดีแต่พูดอาเจตลองทำดูดิ
อา
คุณเป็นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขียนกฎหมายประกอบมา ยี่สิบ ปี คุณไม่รู้หรอกว่าคนเล่นเป็นยังไงคุณเป็นคนที่นั่งกำหนดอย่างเดียวคุณเป็นกรรมการอย่างเดียวคุณก็สบายดิคุณอยากพูดอะไรก็พูดคุณก็ดูดีได้หมดดิคุณลองเล่นไหมล่ะแล้วคุณจะรู้ว่าเป็นยังไง
อืม
เราก็ทำไม่เป็นไร ได้ ลองดูจะได้รู้จะได้บอกกับพี่น้องประชาชนได้ด้วยว่า เรื่องจริงมันเป็นยังไงเกิดอะไรบ้าง
อืม
เวลาลงพื้นที่พบเห็นอะไรบ้างจะได้บอกกกตได้ด้วยว่าท่านผมเห็นจริงต่อหน้าผมเลยครับ
อืม
คือผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ ไม่ใช่จะเป็นแค่ประโยชน์กับผม แต่ผมว่ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยที่ เราจะเอาไปบอกเล่าต่อนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าลองดู
อืม
มันเป็นไปได้ไหมไม่ได้ต้องมีนายทุนใครที่เป็นแบบคนจ่ายเงินหนักให้พรรค ไม่ได้จำเป็นต้องมีหัวคะแนนมากมายมหาศาล ไม่ได้ต้องสวัสดีครับพี่น้องครับผมเจตนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมชัยวุฒินะครับสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแต่มันต้องมีวิธีดิคุยปรึกษาหารือเขาได้ไหมเอ๊ะท่านเดือดร้อนอะไร คุณ อยากได้อะไรบ้างถ้าเราเราลองมาดูที่ว่าเราจะทำให้เขาได้ไหม
อืม
แล้วประชาชนก็เหมือนกันนี่คือบริบทเริ่มต้นนะสำหรับผมนะคุณสมจิต
ค่ะ ค่ะ
ในการร่วมกันปกครองและการช่วยกันบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
การที่น้องๆเขาแล้วพรรคเขาเห็นว่าเออมาเลือกเจต นี่ผมว่าเป็นบริบทเริ่มต้นเพราะเราเป็นระบบรัฐสภาพอเขาบอกจะเลือกเจตไม่ใช่ว่าเจตจะได้เป็นอะไรเลยนะ จากนั้นประชาชนทั้งหลายผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ต้องไปเลือกสสให้ได้มากพอถูกไหมครับ
ค่ะ
ต้องเลือกให้ได้สสเกินยี่สิบห้าคนขึ้นไป
อืม
และท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องมีสสเกินครึ่งหนึ่งในสภาที่จะเลือกใครสักคนหนึ่ง และพอเลือกใครคนนั้นเสร็จก็ไม่ได้แปลว่าเป็นนายกเลยนะ
อืม
ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องนำชื่อบุคคลนี้ขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหม
อืม
นั่นต่างหากเพราะฉะนั้นมันต้องผ่านอะไรอีกหลายอย่าง ผมก็รู้สึกว่านี่คือบริบทเริ่มต้น การที่เราจะ ช่วยกันปกครองร่วมกันบริหารราชการแผ่นดิน ภายใต้ระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องเริ่มจากตรงนี้
ค่ะ
เขาไปเลือกคนมาโดยที่ตอนนี้พรรครักชาติเขาเลือกผมมาละ
อืม
ผมว่านี่คือบริบทเริ่มต้น
ตอนเนี้ยเอาตรงๆคือรักชาติเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีกระแสเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่านับจากวันนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งอีกเดือนเศษๆเนี่ยจะทำให้พรรคเนี่ยมามีกระแสจนกระทั่งทำให้คนรู้สึกอยากจะเลือกเพิ่มขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์คะ
ที่ตั้งง่ายๆทั้งของผมและของพรรครักชาติเนี่ยก็คือนำเสนอสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเมืองรูปแบบใหม่
อืม
เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะเอามาใช้กับบ้านเมืองเราในภาวะนี้หรือในการอนาคตเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ก็คือเราบอกว่ารักชาติไม่ใช่แค่คำพูดนั่นก็คือต้องทำให้เห็นว่ารักชาติเนี่ยมันเป็นยังไง ไม่โกงไม่เทาไม่เกาหลัง
อืม
เอาน้ำดีแม้มีน้อยแต่มีกำลังมาก มาไล่น้ำเสียแม้มีมากแต่กำลังอ่อนแรง เราต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนเขาได้เห็นว่าเราสามารถทำได้จริง แล้วเขาจะเลือกเราไม่เลือกเราเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วล่ะครับ